สวัสดีครับกลับมาพบกับร้าน 168 bike เช่นเคยนะครับทางร้านเรารับซื้อขายและเปลี่ยนเทอร์รถไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรอบๆคันเจ้า Diavel X นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับจะพามาชมของแต่งรอบๆคันกันนะครับ คันนี้จะได้ท่อเทอร์มิมานะครับเสียงกระหึ่มเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 14,186 กิโลนะครับรับประกันเป็นไมล์แท้นะครับคันนี้ ไมล์น้อยๆสภาพสวยๆอย่างนี้ครับทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรายละเอียดการดาวน์การผ่อนสามารถดูได้ในเพจ Facebook ร้าน 168 bike เลยนะครับรหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส 44 นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ถ้าออกรถทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ